อุปกรณ์ครบค่ะ นี่ นี่ค่ะกล่องที่สองค่ะ คาปิบาร่าเราซื้อเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าชอบค่ะ นี่คาปิบาร่าใส่เสื้อ
น่ารักอ่ะ
น่ารัก กล่องที่สามนะคะ ไออันนี้ไม่หลุด คิว ซี อ้าซ้ำอ่ะ
ซ้
ซ้ำค่ะ ก็ไม่รีวิวมากนะคะ เพราะว่ามันซ้ำ โอเค อันนี้ไม่หลุด คิว ซี ค่ะ ซ้ำปะ เฮ้ย ไม่ซ้ำ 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 ตัวนี้ไม่ซ้ำ คาปิบาร่ากล่องสุดท้ายนะคะ อ้าว ซ้ำค่ะ ก็คาปิบาร่า คาปิบาร่า เอ่อ กี่กล่องนะ ห้ากล่องเราได้ซ้ำค่ะ
ำซ้ำทั้งนั้นเลย
ซ้ำนั้นเลยค่ะ
ดูกล่องนี้ของแม่สิ
กล่องนี้ อันนี้คือแบบของดีนะคะ ของเด็ด ไฮไลท์ค่ะ เราจะมาแกะกันเลยนะคะ เป็น <laughs> เออ นั่นแหละค่ะ เอาแกะเลยนะคะ
ซ้ำไหมเนี่ยโอ้ยไม่
พี่ค่ะ ค่ะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
ลาบู
เนี่ยเหรอบู เอาเอาเอาพวงกุญแจใส่
อ่า เอาอะไรมากกับสิบบาท
แต่ของแม่น่ารักอ่ะ
อ่ามอนมอรี่ค่ะ
แม่น่ารัก แม่ไม่รู้จักชื่อ แม่รู้สึกว่าแม่เลือกมาสองตัวตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แม่ได้ตัวใหญ่อ่ะ
อึ๊บ นี่ แน่แต่ แต่ชอบอันนี้
อ้าวใส่พวงกุญแจใส่
ชอบอันนี้
อันนี้ก็สวยอันนี้สวย ยางเนาะ
ใช่เป็นยาง เอาอะไรกับสิบบาท ไว้ แล้วก็มีอันนึงที่หลุด คิว ซี ไปด้วย ไม่มีที่ห้อย
อืม เอาเอาสองตัวห้อยด้วยกันได้ไหมที่ลักษณะเหมือนที่มันจะห้อยด้วยกันได้
ไม่แน่ใจว่าห้อยได้หรือเปล่า ห้อยไม่ได้อ่ะ โอ้ยเล็บติด ห้อยไม่ได้อ่ะ อันนี้ไม่มีค่ะ โอ๊ย
มาเดี๋ยวแม่นี่เองนะ
ได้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  อ่า เจอหลุด คิว ซี อันหนึ่งแล้วค่ะ ไม่มีที่ห้อย
โอ้ย
เก้า
เออ สุ่มจริง
หลุด คิว ซี ค่ะ นี่นะคะ นี่ อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
ๆสุ่มจริงๆสุ่มสุ่มสี่สุ่มห้า ไปแบบสุ่มๆเดี๋ยวแม่จะดัดแปลง ตรงไหนดี เธอ กระตุ้งกระติง
กุญแจบ้านไป
ใส่อันไหนดี ของแม่ อันนี้ของแม่ที่แม่จับมา แปดตัวที่หนูจับมา น่ารักอ่ะ ทำไมเธอคนนี้เป็นแบบนี้ นี่คิ้วของเธอทำไมเป็นอย่างนี้ ฮะ
คือเขา
เพ้น
เอ่อ น่าจะหลุด คิว ซี คิว นะคะ
ไม่ใช่อ่ะแม่ว่าเขาน่าจะแบบว่า
หนูว่าเขาหลุดคิวซ
เป็นสไตล์เปีล่าสไตล์เปล่า
เนี่ยมันน่าต้องมีคิ้วอย่างหนึ่งอะ
เออจริงๆด้วย
หนูว่านะเขาน่าจะหลุด คิว ซี
อืม
หรือไม่ อ๋อแม่ คือ อันเนี้ยมันแบบมันขยับไปตรงนี้จริงๆมันต้องอยู่ตรงนี้
เออ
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 คิว ซี
เหลือเชื่อ ตัวละสิบบาท ได้ลุ้นเกาะแกะ ได้ลุ้นเกาะแกะ
อันอันเนี้ยเหมือนต้นฉบับอยู่แล้ว
เนอะ
เอออันเนี้ยเหมือนต้นฉบับสุดละ
แม่ไม่รู้จัก
อันเนี้ยน่ารัก เนี่ยเหมือนต้นต้นฉบับสุดแล้วบับเบิ้ลเนี่ยอยากได้บอสซัมมากตัวอยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้บอสซัมเนี่ย จะได้ครบสามเซตเลย เอาอะไรกับร้อยหนึ่ง ซื้อมาร้อยหนึ่งเนาะ
ใช่
โดนขาหนูปะ
เออ